แฟนคลับช็อกทั้งไทม์ไลน์กระต่ายพรรณนิภาประกาศเลิกครูไพบูลย์แสงเดือนแล้วเหลือเพียงสถานะ พ่อแม่ที่ดีของลูกก่อนหน้านี้ถูกแฟนคลับที่จับตาหนักมากเรื่องความสัมพันธ์ของกระต่ายพรรณนิภากับสามีครูไพบูลย์แสงเดือนเมื่อมีเพจดังออกมาหย่อนคำใบว่าคู่นักร้องดังกับสามีที่เคยเป็นผู้ให้ความรู้มาก่อน เหมือนจะเตียงหักยังไงชอบกลลงแคปชั่นเศร้าหัวใจดำหัวใจพันแผลรูปคู่หวานหายหมดด้วย ทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์โยงไปยังถึงคู่ของครูไพบูลย์กระต่ายกันสนั่นโซเชียล อีกทั้งยังจับตากันรัวๆหลังไม่เห็นรูปคู่สุดหวานลงบนโซเชียล ก่อนที่ครูไพบูลย์จะออกมาให้สัมภาษณ์กับทางไบรท์ทูเดย์ว่าทุกอย่างเหมือนเดิม ยังไม่มีการเลิกและหย่าร้างกันอะไรกันครับส่วนเรื่องที่ภรรยากระต่ายโพสต์เศร้าๆเจ้าตัวได้บอกว่า บางทีมันเป็นเรื่องผัวเมียมีน้อยมีน้อยใจหรือเรื่องทะเลาะกันมันก็เป็นเรื่องปกติที่จะต้องโพสต์ บางทีผมก็เป็นลงเศร้าๆซึ่งบางทีก็ไม่ได้เกี่ยวกับการเลิก ช็อกกระต่ายประกาศเลิกครูไพบูลย์ฟ้าผ่าล่าสุดทำเอาแฟนคลับช็อกกันทั้งไทม์ไลน์เมื่อจู่ๆกระต่ายพรรณนิภา ได้ออกมาประกาศผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวว่ากระต่ายขออนุญาตใช้พื้นที่ส่วนตัวของกระต่ายชี้แจงเรื่องของกระต่ายและอาจารย์ไพบูลย์นะคะ ตอนนี้กระต่ายและอาจารย์ไพบูลย์เราได้ตัดสินใจแยกทางกัน เราได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นแค่พ่อและแม่ของลูกค่ะ เราพยายามปรับเปลี่ยนและแก้ไขความบกพร่องซึ่งกันและกันมาโดยตลอดเราสองคนจึงได้พูดคุยตกลงกัน มีความคิดเห็นที่ตรงกันและได้ทบทวนมาอย่างดีแล้วและต่อจากนี้หนูจะขอสร้างสรรค์ผลงานเพลงต่อไปและขอทำหน้าที่แม่ให้เต็มที่ขอบพระคุณมากๆค่ะ